มาแล้วครับเพื่อนๆลำโพงที่ผมสั่งจาก Lazada นะ โอ้โห เขาเอามาส่งวางไว้บนเสานี่ให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันดูแล้วกันนะเพื่อนๆว่าด้านในมันจะเป็นยังไงนะ รุ่นที่ผมสั่งนะฮะก็ตามใบเสร็จเลยนะ Harman Kardon Onyx Studio 5 นะครับ ตัวนี้ได้มาราคา 3,740 บาทนะเพื่อนๆ ก็เป็นช็อปของ Lazada เลยนะ เป็น JBL Mall นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า JBL กับ Harman Kardon เขา featuring กันนะเพื่อนๆ ก็แกะเลยแล้วกันนะ โอ้โห มาถึงก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์นิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะฮะ แบบบ้านๆนะ เพื่อนๆจะได้ดูแบบ unbox ไปด้วยนะ ของครบหรือเปล่านะเพื่อนๆ บางที เราอาจจะ ได้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะ โอเคฮะ ดูไปพร้อมๆกันแล้วกัน โอ้โห ฉีดครับเพื่อนๆ ฉีดอีกนะ ก็เอาออกมาครับ มีถุงพลาสติกมาให้ด้วยนะ เหมือน อารมณ์เหมือนเราไปซื้อที่ ร้านเลยนะ เหมือนเราไปซื้อที่ห้างแล้วก็ มีถุงใส่มาให้นะครับ แล้วก็ด้านในก็เป็นตัวกล่องนะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆ มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าซื้อหรือไม่ซื้อดีก็คลิปนี้ก็ดูด้วยกันนะ ซื้อจาก Lazada นะครับ ราคาถือว่าถูกมากครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้เปิดตัว เท่า Marshall Acton ของผมเลยนะ ผมใช้ Marshall Acton เนี่ย ซื้อมาประมาณหมื่นต้นๆนะเพื่อนๆ แต่ตัวเนี้ย เปิดตัวเหมือนจะ 9,900 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้เหลือ 3,700 บาทครับ ได้กล่องมา ก็เช็ดนะเพื่อนๆ โควิดเนาะ ช่วงนี้ทำให้ดีที่สุดนะ จะได้ไม่มาพะวง เดี๋ยวเป็นแบบกูติดหรือยังวะนะเพื่อนๆ ได้มาผมก็จะเช็ดนะ Onyx Studio 5 เนี่ย จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจกับ Lazada นะเพื่อนๆ แต่ผมไปถามเพื่อนผมที่เคยซื้อร้านนี้มันบอกว่าของแท้นะ มันบอกว่าเป็น JBL Mall เลยนะ ศูนย์ไทยนะครับ รับประกันมีมอกนะ ลงทะเบียนเพิ่มรับประกัน 3 เดือนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องลงก่อนนะ แต่ก่อนจะลงเนี่ยขอแกะดูก่อนนะ ว่าด้านในเป็น ลำโพงหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นก้อนอิฐนะเพื่อนๆ ซีลมาอย่างดีครับ ซีลยังไม่ได้แกะนะ ผมตัดเลยแล้วกันนะครับ เพราะถ้าลอกซีลออกเนี่ย กล่องมันชอบขาดนะเพื่อนๆ พอขาดปุ๊บเนี่ย กล่องก็จะ เผื่อเราขายเนาะ เผื่อเราไม่ชอบอะไรเงี้ย มันก็ทำให้มันดีที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ โอ้โห แกะยังไงวะเนี่ย ซีลนี้โดนผมตัดไปที่เรียบร้อยแล้ว เปิดมาครับเพื่อนๆโอ้โห กล่องก็ถือว่า โอเคนะกล่องก็แพ็คมาแน่นหนานะไม่มี bubble เลยนะเพื่อนๆคือส่งมาแบบนี้เลยนะ จริงๆน่าจะมี bubble นิดนึงนะ โยนมานี่เราไม่รู้ว่าด้านในเป็นยังไงนะเพื่อนๆแต่ตอนผมซื้อ Marshall เนี่ยเป็น bubble เลยนะ มันอยู่ที่ร้านที่ส่งด้วยนะครับ ผมซื้อ Marshall มานี่เป็น bubble เป็นแบบฟองน้ำ เยอะๆเลยอะ แกะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆโหน่าจะกลับด้านนะแป๊บหนึ่ง โอ้โหมันต้องด้านนี้นะเพื่อนๆ ก็ด้านในก็จะหุ้ม โฟมกันรอยครับ หุ้มโฟมกันรอย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแกะโฟมนะ ถึงจะเจอลำโพงนะช่วงนี้ก็เช็ดไปก่อน นี่ฮะ ด้านหน้าครับมี คำเตือนนะ เก็บให้ห่างจากเด็กนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้นะไม่กันน้ำนะครับตัวนี้ไม่กันน้ำนะเพื่อนๆมาแล้วครับลำโพงโอ้โลโก้หายว่ะเพื่อนๆใส่ของปลอมว่ะโอ้โหอยู่ด้านนี้นะครับลืมไป โอ้โห หนักนะเพื่อนๆหนักใช้ได้อะประมาณ2กิโลกว่านะครับเรื่องสเปคนี่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเพราะว่า นี่ก็ครั้งแรกที่ใช้ Harman Kardon เหมือนกันนะ ตัวนี้ผมชอบครับเพื่อนๆมันหิ้วได้ครับแล้วก็มันมีแบตเตอรี่ในตัวนะ มันดีกว่า Acton ของผมนะที่จะต้อง เสียบสายตลอดนะครับ ถ้าจะเอาเป็นแบบคิวเบิร์นตัวมันก็จะเล็กลงมานะกำลังขับมันก็จะน้อยลงนะครับแต่ตัวเนี้ย เพื่อนผมบอกว่ามันดังนะเพื่อนๆแล้วก็มีแบตในตัวแบตก็อยู่ได้ตั้ง8ชั่วโมงนะฮะ แต่เรามาดูอุปกรณ์ bundle ที่เขาแถมมาแล้วกันนะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเมื่อสักครู่จะมี3พอร์ตนะมี พอร์ตชาร์จนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะปลั๊กชาร์จของมันนะ มีพอร์ตชาร์จ แล้วก็ พอร์ต AUX นะอีกพอร์ตหนึ่งนี่มันเหมือน Type C อะผมไม่รู้มีไว้ทำไมเหมือนกันนะครับ อะแดปเตอร์ครับเพื่อนๆตัวนี้มีอะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์อยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าเป็น Marshall เนี่ยอะแดปเตอร์อยู่ด้านในนะมีแต่สายไฟนะครับ ก็ อีกคลิปหนึ่งนะผมว่าจะทำเทียบกันอยู่นะกับ Marshall Acton นะครับ ราคาเปิดตัวใกล้เคียงกันนะคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ สายนี้ให้มาเยอะมากครับเพื่อนๆเป็นสายที่ต่อกับอะแดปเตอร์นะ มีทั้งแบบปลั๊กหัวจีน ปลั๊กธรรมดาแล้วก็ปลั๊กกลมนะเพื่อนๆมี3อันเลยนะโหให้มาเยอะจริงๆอ่ะ ไม่มีสาย AUX มาให้นะครับ มีแต่สายอะแดปเตอร์นะ ให้มาเยอะมากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ผมแกะให้หมดเลยแล้วกันนะ นี่เป็นปลั๊กกลมฮะเพื่อนๆ ต่อไปครับ นี่ก็ปลั๊กกลมฮะ ไม่รู้ให้มาทำไมเยอะ ให้ AUX มาน่าจะจบกว่า หรือว่าเขาให้มาผิดครับเพื่อนๆ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ นี่ครับปลั๊กจีนนะ ปลั๊กจีนจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ เสียบบ้านเราไม่ได้นะ แล้วก็จะเป็น ปลั๊ก กลม อีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆ โอ้โห ปลั๊กกลม3อันเพื่อนๆ โอ้ ให้มาผิดหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เขียน Harman Kardon นะ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ เนี่ย โอ้โห ปลั๊กกลมให้มา3ตัวครับ ปลั๊กจีน1นะ แล้วก็ปลั๊กอะแดปเตอร์1 เดี๋ยวผมเก็บอันที่ไม่ใช้แล้วกันนะเพื่อนๆ ที่ใช้เราก็จะมีอยู่นิดเดียวฮะ ใช้แค่ปลั๊กกลมนะ ประเทศไทยนะ หรือว่ามันเขาผลิตที่ไทยส่งออกผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ นี่ฮะ สิ่งที่เราใช้ก็มีอยู่แค่นี้นะ ปลั๊กกลมนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะ ก็เช็ดเช็ดเช็ดก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามาจากไทยหรือมาจากอู่ฮั่นนะ เห็นปลั๊กจีนด้วย เห็นแล้วเสียวเลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายให้เพื่อนๆได้ลองฟังเพลงแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาเปรียบเทียบกับ Marshall Acton 2 ของผมนะเพื่อนๆ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.